สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามรับชมข่าว Boon News ประจำวันอังคารที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 กับผมรณกร เอี่ยมกำชัย และทีมข่าว Boon News นะครับในวันนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ได้นะครับผ่านระบบซูมออนไลน์โดยสามารถเข้าไปที่ลิงก์ zoom072.com/od/5 ครับ Meeting ID 983 8017 3199 Passcode 072 ครับ โดยสามารถติดตามรับชมนะครับบน Facebook Fanpage ก็ได้นะครับหรือ YouTube ซึ่งจะมีการสตรีมมิ่งในเวลาเดียวกับ Zoom ออนไลน์นะครับก็คือ 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ส่วนการ rerun นะครับก็ติดตามรับชมผ่านโซเชียลมีเดียทั้ง 2 ช่องทางได้ ออกอากาศผ่านทางสถานี GBN นะครับในเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ซึ่งสามารถติดตามรับชม GBN ได้นะครับนั่นก็คือเว็บไซต์ www.gbnus.com นั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญนะครับในวันนี้เช่นเคยจะได้นำทบทวนโอวาทของคุณครูไม่ใหญ่หลวงพ่อธรรมชโยนะครับในบทที่ว่า ผู้ที่ไม่หวั่นวิตกในมรณภัยนอกจากพระอริยเจ้าแล้วก็มีผู้ที่สั่งสมบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนามามาก มากพอจนกระทั่งเราปลื้มอกปลื้มใจอิ่มอกอิ่มใจจะไปตอนไหนก็ได้ไม่ได้วิตกกังวลอะไร นี่คือทบทวนโอวาทนะครับของคุณครูไม่ใหญ่หลวงพ่อธรรมชโยครับให้ไว้นะเมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2545 ครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญนะครับวันนี้เริ่มต้นที่กิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับได้จัดพิธีถวายภัตตาหารและปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทานโดยมีการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทางสถานี GBN และระบบซูมออนไลน์ด้วย ศูนย์กลางพิธีนะครับอยู่ที่บริเวณบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ทางเข้า 5 สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีประเทศไทยครับ โดยกิจกรรมงานบุญในวันนี้นะครับระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาครับ ได้มีการจัดพิธีถวายภัตตาหารและปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน ศูนย์กลางพิธีนะครับก็อยู่ที่บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงทางเข้า 5 สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายประเทศไทย ซึ่งเป็นจุดผ่อนปรนนะครับให้คณะท่านเจ้าภาพที่มีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ครบ 2 เข็มเป็นอย่างน้อย หรือมีการตรวจ ATK นะครับภายในระยะเวลา 72 ชั่วโมง สามารถเข้าร่วมงานและก็เป็นคณะท่านเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายต่างๆได้ เช่นเดียวกับคณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศที่ไม่สามารถเดินทางมาร่วมกิจกรรมงานบุญ ก็เนื่องจากมีการแพร่ระบาดนะครับของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้น แต่ทุกท่านก็ไม่พลาดในการสั่งสมบุญกุศลนะครับ ได้เข้าร่วมพิธีถวายภัตตาหาร และปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทานผ่านระบบซูมออนไลน์ และผ่านการถ่ายทอดสดจากทางสถานี GBN ครับ ทั้งนี้คณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนที่มาร่วมประกอบบุญญกริยาณศูนย์กลางพิธีนะครับได้น้อมนำเครื่องไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ในส่วนของผู้มีบุญที่รับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญผ่านระบบซูมออนไลน์รวมไปถึงเว็บไซต์ www.gbnus.com ของทางสถานี GBN นะครับ ก็ต่างส่งใจมาร่วมบุญด้วยความปลื้มปิติใจ แม้ว่าตัวจะอยู่ห่างไกลแต่ใจไม่ห่างบุญครับ สำหรับการถ่ายทอดสดพิธีกรรมงานบุญนะครับในพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานผ่านระบบออนไลน์จะจัดขึ้นตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ยกเว้นวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาเป็นต้นไปตามเวลาประเทศไทยนะครับผ่านระบบซูมออนไลน์ก็คือเว็บไซต์ www.zoom072.com สถานี GBN นะครับสามารถติดตามรับชมได้ทางเว็บไซต์ www.gbnus.com ครับ ในวันนี้ครับ Boon News มีบทสัมภาษณ์นะครับของผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพที่มีความปลื้มปีติใจได้มาประกอบบุญญกริยาณศูนย์กลางพิธี ความปลื้มจะเป็นอย่างไรไปร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ
วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะ ได้มาถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและกล่าวนำถวายข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็ความรู้สึกที่เราห่างวัดมานาน รู้สึกว่าขนลุกค่ะ คือเริ่มรู้สึกว่าเราอยากจะบอกทุกคนว่า เราคิดถึงวัด เราคิดถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แล้วเนื่องในวาระ เป็นวันเกิดของ พ่อบ้าน เราก็เลยชวนกันมาเมื่อวันเสาร์นี้ก็มาทำดอกไม้บูชาเจดีย์ บูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่บูชาคุณยายรู้สึกขนลุกตลอดค่ะ เราเข้าซูมก็ดีนะคะ ถือว่าเราไม่ขาดบุญเราใกล้ชิดวัด แต่ความรู้สึกเรามาด้วยตัวเองเนี่ย มันปลื้มปิติเบิกบานน้ำตาจะไหล ปลื้มจริงๆค่ะ รู้สึกมันขนลุกตลอดที่เราเดินเข้ามาที่วัด ถ้าใครมีโอกาสมานะคะ ความรู้สึก ที่เราคิดถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย เหมือนเราได้ใกล้ชิดท่าน ท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ท่านอยู่ในหัวใจของ พวกเราทุกคน แล้ววันนี้ก็ สั่งปลานะคะ100 กิโลเพื่อ เอาบุญนี้ แล้วทุกวันที่นั่งสมาธิก็นำบุญทุกบุญเลยที่ทำมาเท่าที่จะนึกได้จำได้ บูชาครู ก็อยากขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ถ้าสามารถ มาที่วัดได้ เราจะมีความปลื้มปิติขนลุกตลอดค่ะ แต่ถ้าท่านมาไม่ได้จริงๆ ขอให้ท่าน เข้าซูม แล้วก็ส่งภาพงามๆที่เราจะเป็นหนึ่งในล้าน ให้ชาวโลกได้เห็นว่า ความหยุดความนิ่งความใสสว่างจากใจของเราจะผุดออกมาข้างนอก ซึ่งทุกคนเห็นภาพแล้วจะสัมผัสได้จริงๆค่ะว่าใจเราบริสุทธิ์สะอาดแล้วเรามีความสุข โลกจะเป็นยังไงก็ตามเราเป็นหนึ่งในล้านที่จะทำให้โลกนี้มีความสุขสงบได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ในสภาวะการเช่นนี้นะครับเราต้องเป็นจุดเย็นในกลางเตาหลอมนะครับคือถึงแม้ว่าร้อนขนาดไหนก็ยังมีจุดเย็นอยู่นี่เป็นคำไม่เล็กของคุณครูไม่ใหญ่นะครับต่อไปครับคุณผู้ชมไปร่วมอนุโมทนาบุญที่กิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีต่อนะครับในพิธีอุปสมบทสามเณรเตรียม DCI รุ่นที่ 19 จำนวนทั้งสิ้น 15 รูปครับ สำหรับพิธีอุปสมบทในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นณบริเวณอุโบสถพระไตรปิฎกวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีประเทศไทย โดยภายในกิจกรรมงานบุญครั้งนี้ครับได้รับความเมตตาจากพระครูวิจิตรอาภากรเจ้าคณะอำเภอคลองหลวงเจ้าวาดวัดสว่างภพจังหวัดปทุมธานีให้ความเมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์ ให้แก่สามเณรเตรียม DCI รุ่นที่ 19 จำนวนทั้งสิ้น 15 รูป พร้อมทั้งให้โอวาทอันทรงคุณค่าโดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งนะครับว่า ทุกรูปถือได้ว่าเป็นผู้มีบุญที่ได้อุปสมบทในครั้งนี้โดยสามเณรทุกรูปได้มีการเตรียมความพร้อมฝึกฝนอบรมตนเองมาเป็นอย่างดีก็ขออนุโมทนาในความตั้งใจดี สำหรับพิธีอุปสมบทในครั้งนี้ครับถือได้ว่าเป็นวันที่ทุกคนรอคอยพระพุทธศาสนาก็รอคอยเพราะสามเณรผู้เป็นเหล่ากอของสมณะได้เข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัส ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา ยกฐานะนะครับจากเหล่ากอของสมณะขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย เข้ามาทำหน้าที่ในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย โดยพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ครับนับเป็นภาพแห่งความงดงามที่มีการบังเกิดขึ้นของศาสนาทายาทผู้ที่ดำรงรักษาและสืบทอดคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่ว่าใครคนใดคนหนึ่งนั้นจะตัดสินใจสละจากเพศคฤหัสถ์เข้าสู่เพศบรรพชิตตั้งแต่วัยเยาว์ในการเป็นสามเณรและจนวันนี้ได้ตัดสินใจเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ในการเป็นพระภิกษุนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยที่ท่านนั้นต้องผ่านการฝึกฝนอบรมตนเองอย่างยิ่งยวดเพื่อจะเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของพุทธศาสนิกชน เหนือสิ่งอื่นใดก็คือการทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญแล้วก็สร้างบารมีนั่นเองครับอนุโมทนาบุญกับสามเณรทุกๆรูปนะครับที่ได้ยกฐานะเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยครับ ไปที่ข่าวสารงานบุญต่อไปครับผู้ชมในช่วงนี้พุทธศาสนิกชนนะครับได้ร่วมกันถวายข้าวสารอาหารแห้งผักผลไม้ตามฤดูกาลครับณศาลามหาทานบารมีโรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกายประเทศไทยครับ โดยในทุกๆวันนะครับณโรงครัวศาลามหาทานบารมี 71 ปีของวัดพระธรรมกายด้วยความห่วงใยของพุทธศาสนิกชนที่มีต่อคณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรอีกทั้งช่วงนี้ก็ยังมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็ได้มาพร้อมใจกันถวายข้าวสารอาหารแห้งผักผลไม้ตามฤดูกาลนะครับรวมถึงวัตถุดิบในการปรุงอาหารถวายแด่คณะสงฆ์ โดยแต่ละท่านนะครับก็ชักชวนบุคคลอันเป็นที่รักบุคคลในครอบครัวมาร่วมกันสั่งสมบุญด้วยจิตที่แช่มชื่นเบิกบาน อีกทั้งตั้งใจคัดสรรแล้วก็นำผักผลไม้ที่ปลูกไว้มาถวายนะครับเพื่อนำไปประกอบภัตตาหารถวายแด่คณะสงฆ์และสามเณรวัดพระธรรมกาย อีกทั้งยังเป็นการมอบนะครับเป็นสาธารณสงเคราะห์ตามโครงการต่างๆผู้ที่ประสบภัยต่างๆด้วยนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมและก็เป็นการศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เป็นการสร้างความสุขครับเพราะว่าการสั่งสมบุญนั้นนำความสุขมาให้ สำหรับท่านใดที่อยู่ไกลนะครับไม่สะดวกเดินทางมาที่ศาลามหาทานบารมีโรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกายสามารถร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งออนไลน์ที่ทุกวันครับตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 6:40 น.ตามเวลาประเทศไทยครับ โดยทุกท่านสามารถเข้าร่วมกิจกรรมงานบุญได้ที่ระบบซูมออนไลน์เข้าไปที่ลิงก์ zoom072.com แล้วก็สามารถส่งข้าวสารอาหารแห้งผ่านระบบขนส่งตามช่องทางต่างๆที่ท่านสะดวกนะครับ โดยเขียนนะครับว่าพระนิวัตยติวัฒโนศาลามหาทานบารมีโรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกาย ที่อยู่นะครับ 23/2 หมู่ 7 ตำบลคลอง 3 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี รหัสไปรษณีย์นะครับ 12120 ครับ นอกจากนี้ยังสามารถร่วมบุญนะครับผ่านทางธนาคารกรุงไทยสาขาตลาดไทยนะครับชื่อบัญชีวัดพระธรรมกายเลขที่บัญชี 152-1-20208-7 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานบุญที่ทุกท่านสังกัดนะครับหรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 087-518-5556 ครับ 080-602-1215 ครับ ไปต่อกันที่กิจกรรมงานบุญของทางศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับคือธุดงคสถานห้วยเม็กวัดแก้วสำเร็จนั่นเองได้จัดพิธีบูชาข้าวพระต้นเดือนพฤษภาคมเช่นเดียวกันครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับณธุดงคสถานห้วยเม็ก วัดแก้วสำเร็จจังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้นำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยได้มีการจัดเตรียมนะครับภัตตาหารหวานคาวอันประณีตเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา นอกจากนี้ภายในงานยังได้ร่วมกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นนะครับท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียกถา อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาร่วมสั่งสมบุญกุศลในครั้งนี้ แม้ว่าในปัจจุบันนี้ครับจะเกิดสภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับแต่ทุกท่านก็ร่วมกันสั่งสมบุญตั้งใจทำความดีอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ซึ่งพิธีกรรมงานบุญก็ดำเนินไปด้วยความสงบเสงี่ยมเรียบร้อยนะครับแล้วก็นำมาซึ่งความปลื้มปีติใจ ได้เห็นภาพนะครับของทุกๆคนได้สวมใส่ชุดขาวๆนะครับมาร่วมกันทำความดีณศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมใกล้บ้านของท่านนะครับก็ต้องอนุโมทนาบุญด้วยนี่คือเป็นภาพกิจกรรมจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญนะครับจากวัดไทยในต่างแดนกันบ้างเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่ข่าวสารงานบุญจากแดนอาทิตย์อุทัยใน World News กันนะครับ World News วันนี้เริ่มพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศญี่ปุ่นกันก่อนเลยครับไปร่วมอนุโมทนาบุญกับวัดพระธรรมกายไอจิประเทศญี่ปุ่นที่ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีถวายกองบุญต่างๆเพื่องานพระพุทธศาสนาครับ สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้านะครับเริ่มด้วยพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรศิวพรมิยาอุจิกัลยาณมิตรมณีรัตน์มากิโนนำกล่าวคำถวายทิพยบุปผามาลาสวรรค์ จากนั้นนะครับก็จะมีกัลยาณมิตรสุวรรณีเครือสวัสดิ์นะครับกัลยาณมิตรกิติยาศรีใสนะครับนำกล่าวคำถวายทิพยบุปผามาลาสวรรค์ส่วนกัลยาณมิตรสองท่านนะครับทั้งกัลยาณมิตรศิวพรและกัลยาณมิตรมณีรัตน์ได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับ จากนั้นเป็นพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งประกอบพิธีอัญเชิญทิพยมาลาบุปผาสวรรค์และทิพยสุธาโพธ ภาคบ่ายครับคณะสงฆ์และสาธุชนได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระในเวลาธรรมกายพร้อมกับคณะกัลยาณมิตรทั่วโลก โดยได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ จากนั้นประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดพระธรรมกายไอจิครับ โดยมีกัลยาณมิตรศิวพรมิยาอุจิและกัลยาณมิตรดวงสุดามีอนุภาพมาศเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ทางด้านกัลยาณมิตรสุวรรณีเครือสวัสดิ์และกัลยาณมิตรมณีรัตน์มากิโนเป็นผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายกองบุญยารักษาโรค ส่วนกัลยาณมิตรมูลเซซาบุโระ และกัลยาณมิตรดวงพรชิมิสึนะครับเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายกองบุญวิสาขประทีป ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญครับทุกท่านก็ต่างมีความปลื้มปีติใจที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญกุศลในครั้งนี้อนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญที่วัดพระธรรมกายไอจิทุกท่านครับ จากที่ไอจีครับเราไปต่อกันที่วัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับได้จัดกิจกรรมงานบุญในพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าส่วนต่อขยายสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายประเทศไทยครับ ในภาคเช้านะครับเป็นพิธีถวายรัตนบุปผามหามงคลครับและพิธีอัญเชิญพานดอกไม้สักการะบูชาแด่พระรัตนตรัย ก่อนที่จะได้ร่วมกันกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับ โดยมีกัลยาณมิตรสุภานีคคุตะกัลยาณมิตรอารีสคุมาเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ทางด้านกัลยาณมิตรการดาอาระบะกัลยาณมิตรเยาวลักษณ์มาสุดะเป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิตและอุทิศส่วนกุศลนะครับ จากนั้นร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคสายคณะสงฆ์และสาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมทั้งประกอบพิธีทอดผ้าป่า ส่วนต่อขยายสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยพิธีทอดผ้าป่าครั้งนี้ครับมีประธานเอก3คณะด้วยกัน สำหรับผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่าคือกัลยาณมิตรสุภานีคคุตะกัลยาณมิตรกนกพรโมริยา ทางด้านกัลยาณมิตรจันเพ็ญสุรสรกัลยาณมิตรอารีสกุมาเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายเครื่องไทยธรรม พร้อมกันนี้ผู้มีบุญทุกท่านได้น้อมนำเครื่องไทยธรรมถวายแด่พระมหากิติฤทธิ์อิทิยาโนท่านประธานสงฆ์ พร้อมทั้งได้รับฟังโอวาทอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์เรื่องการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นเป็นพิธีสักการะรูปหล่อของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารพร้อมทั้งได้ร่วมกันนั่งสมาธิสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรพัญญะและร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตครับ จากที่แดนอาทิตย์อุทัยแล้วนะครับเราไปต่อกันที่สหรัฐอเมริกากันครับเริ่มต้นที่วัดภาวนาซานดิเอโกนะครับประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนคล้ายเดือนเกิดเพื่อร่วมบำรุงวัดภาวนาซานดิเอโกครับ โดยพิธีในภาคค่ำนะครับเริ่มต้นด้วยสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันจุดประทีปและสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย จากนั้นปฏิบัติธรรมและประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านร่วมประกอบพิธีถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระ โดยมีกัลยาณมิตรสมดีกัลยาณมิตรศรีมรแก้วมหาวงศ์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนคล้ายเดือนเกิดเพื่อสถาปนาสร้างวัดภาวนาซานดิเอโก โดยมีกัลยาณมิตรอานนท์จันทวงศรีและกัลยาณมิตรสมใจคำสุรินทร์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านประธานได้ทอดผ้าป่าบริเวณด้านหน้าศูนย์กลางพิธี จากนั้นท่านประธานสงฆ์นะครับได้พิจารณาผ้าป่า ในโอกาสนี้พระอาจารย์ประเวศวราสโยเจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโกท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาให้โอวาทใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า พวกเราโชคดีที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายอีกทั้งมีศรัทธาได้ทำบุญถูกเนื้อนาบุญคือพระธรรมกาย เช่นการบูชาข้าวพระนี้ แม้ในสมัยอดีตกาลเศรษฐีผู้มีทรัพย์มากได้ให้ทานทุกวันเป็นเวลายาวนานถึง 20,000 ปี เมื่อละโลกไปแล้วได้ไปบังเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์มีรัศมีประดุจหิ่งห้อยเพราะไม่พบเนื้อนาบุญเมื่อเปรียบเทียบกับเทวดาที่ทำบุญถวายแด่พระอรหันต์เพียงหนึ่งองค์ ได้มีรัศมีประดุจดังดวงจันทร์ ดังนั้นขอให้ทุกท่านมีความปีติใจที่ได้ทำบุญถูกเนื้อนาบุญในครั้งนี้ครับ ไปต่อกันที่วัดพระธรรมกายชิคาโกนะครับประเทศสหรัฐอเมริกาที่จัดงานบุญวันอาทิตย์เติมบุญให้ชีวิตมีความสุขและพิธีถวายกิลานเภสัชหรือยารักษาโรคครับ ในภาคเช้านะครับพระครูใบดีกาวุฒิพงศ์วุฒิวังโสท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับและก็ปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายกิลานเภสัชหรือยารักษาโรคโดยมีคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายชิคาโกเป็นประธาน พร้อมทั้งได้เป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นผู้แทนคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายชิคาโกได้ถวายปัจจัยไทยธรรมและร่วมกันบันทึกภาพประวัติศาสตร์นะครับด้วยความปลื้มปิติเบิกบานใจในบุญ อนุโมทนาบุญนะครับกับกิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ไปต่อกันที่ผังรายการซูมที่น่าสนใจนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับโดยคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูกิจกรรมงานบุญนะครับหรือว่ากิจกรรมผังรายการซูมที่น่าสนใจต่างๆใน zoom072.com/list ก็ได้แต่รายการจากนี้ไปครับอยากเรียนเชิญคุณผู้ชมทุกท่านลองไปติดตามดูนะครับเป็นรายการที่น่าสนใจอย่างเช่นรายการแรกคือรายการมีเรื่องมาเล่าครับ 16 นาฬิกาโดยพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโสนะครับผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย เข้าไปได้นะครับที่ zoom072.com ครับ 17:30 น.ในพิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ผ่านระบบออนไลน์นะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์ zoom072.com ได้เช่นเดียวกันครับ 18:30 น.นะครับมาพร้อมใจกันเวียนพระทักษิณสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาส่งใจมายังณพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ครับวันนี้ได้รับความเมตตานะครับจากพระครูธรรมธรอารักษ์ญาณรักโขผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย สามารถเข้าไปที่ลิงก์ zoom072.com ได้เช่นเดียวกันครับ 19 นาฬิกามาเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตนะครับในตอนที่ 6 โดยพระมหาสิทธิชัยนะครับสิทธิชโยนะครับพระอาจารย์ตูนซึ่งก็เป็นผู้ช่วยคุณครูไม่ใหญ่ในวันนี้ครับ ติดตามรับชมได้นะครับตั้งแต่ 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีโดยเข้าไปที่ลิงก์ zoom072.com/gbn ได้เลยนะครับนอกจากนี้ติดตามรับชมผ่านทางสถานี GBN ตามรายละเอียดที่ปรากฏบนหน้าจอในขณะนี้ครับ เน้นย้ำนะครับสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังแล้วก็แชร์รายการที่เราชอบนะครับไปยังบุคคลอันเป็นที่รักได้ที่ zoom072.com/list ครับ ต่อเนื่องกันเลยครับคุณผู้ชมไปที่ย่อส่วนธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับสถิติ 10 อันดับแรกในวันนี้ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ร่วมอนุโมทนาบุญเช่นเคยนะครับโดยเราจะเริ่มต้นนะครับมีทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันก่อนนะครับ สถิติ 10 อันดับแรกยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนำมาเลยครับนครหลวง 10 นะครับตามด้วยนครหลวง 1 อันดับ 3 นครหลวง 14 ครับอันดับ 4 นครหลวง 6 อันดับ 5 นครหลวง 5 อันดับ 7 นครขออภัยครับอันดับ 6 นครหลวง 17 นะครับอันดับ 7 นครหลวง 7 อันดับ 8 นครหลวง 16 ครับอันดับ 9 นครหลวง 9 และอันดับ 10 นครหลวง 11 ครับ ส่วนยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรทั้งประเทศเลยนะครับอันดับ 1นำมาเลยครับผมนั่นก็คือจังหวัดนครราชสีมาครับอันดับ 2 ศรีสะเกษอันดับ 3 นะครับอำนาจเจริญอันดับ 4 จังหวัดเลยครับอันดับ 5 มหาสารคามอันดับ 6 นะครับปทุมธานีอันดับ 7 อ่างทองอันดับ 8 นะครับสกลนครอันดับ 9 ลำพูนครับและอันดับที่ 10 จังหวัดสิงห์บุรีครับ ต่อด้วยข่าวประชาสัมพันธ์นะครับที่จะนำมาซึ่งบุญกุศลของพวกเรานะครับในการประกอบปุญญกริยาทั้งทานศีลภาวนาเริ่มต้นนะครับที่ข่าวแรกภาวนามัยบุญที่สำเร็จจากการสวดมนต์ก็ได้นั่งสมาธิก็ดีนะครับในวันวิสาขบูชานี้วันสำคัญสากลของโลกมาพร้อมใจการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับไปสู่เป้าหมาย 4,363 ล้านจบ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคมนะครับ สวดแล้วที่สำคัญอย่าลืมส่งยอดนะครับที่เว็บไซต์ forbrighterworld.com หรือส่งผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับธรรมจักร FVW ครับ ต่อไปครับก็ขอกราบอาราธนาคณะสงฆ์รวมไปถึงผู้มีบุญทั่วโลกนะครับมาร่วมกันส่งภาพนั่งสมาธิไปสู่การบันทึกเป้าหมายนะครับก็คือสถิติระดับโลกเลยครับก็คือ Guinness World Record ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างกระแสแห่งสันติภาพที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในดวงใจครับ หลักเกณฑ์มีง่ายๆนะครับก็คือคุณผู้ชมสามารถส่งภาพได้โดยเป็นภาพนั่งสมาธิเต็มตัวชุดสุภาพนะครับ2ก็คือไม่ต้องระบุชื่อนามสกุลโดยกิจกรรมนี้จะจัดตั้งแต่วันคุ้มครองโลกที่ผ่านมาจนถึงวันสมาธิโลกนะครับคือ 6 สิงหาคม วิธีการส่งนะครับสแกน QR Code ก็ได้ หรือว่าไปที่เว็บไซต์ Meditation Photo นั่นเองนะครับก่อนถ่ายภาพก็ให้นั่งสมาธิก่อนนะครับแล้วก็พอใจใสๆใจสบายก็ค่อยถ่ายภาพถ่ายรูปตอนที่ใจของเรามีความสุขจากใจสู่กายครับจากกายสู่ภาพจากภาพสู่ชาวโลก แม้ว่ากระแสทางโลกจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับเราก็ต้องช่วยกันสร้างภาพดีๆสู่ชาวโลกนั่นเองเชิญชวนนะครับมาร่วมกันสร้างสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจมาร่วมกันปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็ถ่ายภาพดีๆไปยัง Meditation Photo ครับ ต่อไปครับพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับแล้วก็พิธีถวายหนังสือธรรมะโดยถ่ายทอดสดจากบ้านแก้วเรือนทองของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยุงนะครับทางเข้า5สภาธรรมกายสากลจัดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับยกเว้นวันอาทิตย์ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดได้นะครับทั้ง zoom072.com แล้วก็สถานี GBN นะครับคือเว็บไซต์ www.gbnus.com 10 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ ต่อไปครับก็เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญในพิธีอุปสมบทอุทิศชีวิตของสามเณรปริญญาธรรม 17 รูปครับในปีนี้ที่วัดพระธรรมกายก็จะมีการอนุโมทนาบุญนะครับในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกณอุโบสถพระไตรปิฎกนะครับก็สามารถร่วมกิจกรรมงานบุญได้ผ่านระบบออนไลน์แล้วก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0994517334 Line ID นะครับคือสุชโยตามที่ปรากฏบนหน้าจอท่านใดมีโทรศัพท์มือถือพร้อมใช้งานหยิบขึ้นมาแล้วก็สแกน QR Code ได้เลยครับ และทั้งหมดนี้คือข่าว Boon News นะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมประจำวันนี้ครับโดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ได้นะครับผ่านระบบ Zoom ออนไลน์ครับคือ zoom072.com/od/5 Meeting ID 983 8017 3199 Passcode 072 นอกจากนี้นะครับทาง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube มีการสตรีมมิ่งด้วยในช่วงเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ ออกอากาศผ่านทางสถานี GBN ในเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนาสุภาษิตนะครับใจความว่าธรรมปีติสุขขังเสติ ผู้อิ่มในธรรมย่อมนอนเป็นสุขรณกร เอี่ยมกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว Boon News ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ